สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อ่าช่อง Colors X เนาะ วันนี้ได้ตัวอันนี้ส่งมาจากเจ๊ก้อยสี่มาดีเด้งนะคะ เพราะว่านางเล่นพาพาวเนาะ นางก็เลยแบ่งตัวมาให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าแบบ คลิปพาพาว เนาะ เพราะนางเล่นพาพาว ก็เบื้องต้น rate หลักๆก็ เหมือนเดิมเลย หลบยืนพื้น หลบ เป็นหลัก แล้วตัวนี้ก็จะมีติดป้องนิดนึง ป้องก็พันสองห้าสิบก็พอเล่นได้นะ ถ้าสำหรับพาเด็กเนาะ แต่นี่เป็นพาพาว ส่วนต้านก็สองร้อยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยตัวนี้ เพราะอันนี้ส่งของนางก็คือชุดเป็นชุดโซเดียวเนาะ นางดวงดี นางเปิด นางปรับ rate ได้ ก็ rate ปังเลยทีเดียว นะคะ ก็ มาดู skill กันเนาะเหมือนเดิม ก็คือตัวนี้จะไม่มี skill buff หลบนะ เพราะว่า ความมือชะนีเนาะกด นางกดไม่ค่อยทันเนาะ เพราะนางไม่ยอมฝึกเล่นหรืออะไรยังไง ก็จะมี buff นะคะ buff เขียว buff ป้องต้านเนาะ buff บวกอัตรา แล้วก็ป้องต้านเนาะ แล้วก็ เฟนบวก บวกอ่าแม่นยำก็คืออัตราเนาะ แล้วก็ ทุบนะคะ guardian guardian เนี่ย มันมีประโยชน์หลายอย่างนะ ในแบบ ถ้าเป็นพาเด็กเนี่ยประโยชน์เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าอย่างพาเด็กเนี่ยนางทำ delay ได้ใช่ไหมนางก็จะปา guardian รัวๆแบบ damage บอสอะไรพวกเนี้ยคือนางปาปา guardian ได้รัวเลย แล้วก็ตัด damage ศัตรูทำให้ฝั่งเราแย่งบอสได้เนาะ ก็คือ ก็สำคัญในระดับหนึ่ง แล้วก็ดีเลยแหละ คือ skill ดีเลยในระดับหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแดงนะคะ buff ใจแดงเนาะ วิ่งเร็ว โบย อ่า โป่งนะคะเป็นอมตะเนาะ skill ปกป้องเราได้ห้าฮิตเนาะ sup carry อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ skill ช็อตนะคะ skill ช็อตก็คือเป็น skill ลบ buff เนาะ ส่วนอันนี้นางไม่ได้อัพ อ่าป้ายปินมา เพราะว่า นางคงคิดว่ามันมีใบพาวเนาะ มาเรามาดู skill พระพาวบาบากันบ้างดีกว่าเนาะว่า skill ไหนบ้างนะ ที่มีประโยชน์ skill นี้ก็คือ skill ดึงเล็ก ก็มีประโยชน์พอสมควรนะ ดึงมอนดึงอะไรดึงคนตัด skill ได้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า buff พื้นบวกเลือดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระโดด กระโดดเข้าไป มันจะกระโดดประมาณนี้มันจะวิ่งได้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น skill ตัด skill ตัดอันเนี้ย มันลดเลือดด้วยนะ แล้วก็ตัด skill ได้พอสมควรเลย แล้วลดเลือดด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill ดึง ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าดึงอันเนี้ยคือเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราคลิกคลิกตรงเนี้ย มันคลิกแล้วแบบมันไม่โดนเนาะ มันเหมือนแบบว่าบางทีมันต้องคลิกคลิกพื้นนะติดชัวร์กว่า เพราะ skill เนี้ยมันจะหมุนรอบตัวเรา ถ้าเราคลิกพื้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะใช้ได้เลย เนี่ย อย่างเราคลิกพื้นเนี้ย ไม่จำเป็นต้องคลิกขวานะ อันนี้ skill นี้ไม่จำเป็นต้องคลิกขวา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill ปาหอก ลบ buff ลบ buff เพื่อน แล้วถ้าใส่คาถาธาตุเนี่ย มันก็จะติดธาตุด้วยก็จะหนืดนะ แล้วก็ลบ buff ด้วย ลบลบ buff ได้ ระยะไกลพอสมควรเลย ลบ buff ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill blink พระพาวเนี่ยจะมีจะมีความพีคของมันก็คือนางมี skill blink ได้สอง skill เนี่ยนางก็จะกระโดดเข้า blink ได้สอง skill แต่ว่ามันต้องคลิกหัวเนาะ มันไม่ได้ blink แบบ pure ๆแบบพวก extreme นะคะ ก็ blink ได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill ที่พวก extreme และ carry อ่า พวก extreme และ carry เกียรติเนาะ ก็คือทุบหัว มันจะเป็นทุบแล้ว stun ลดเลือดห้ามปั๊มด้วยนะ skill เนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนาะ stun ได้แล้วก็ห้ามใช้ยา ก็คือห้ามเลือด แต่แบบบางทีเราเล่นพระบูเนาะ เราแทงแทงอยู่เงี้ย บูปุ๊บ เนี่ย มันก็ห้ามเลือดให้เพื่อนได้ มันก็ skill ค่อนข้างสำคัญ ส่วนอันนี้ ส่วนอันเนี้ยคือ skill หากินเลย เป็น skill ป้องกันตัวของพระพาวได้ดีในระดับหนึ่ง ก็คือนางแทงอะด้วยความที่นางไวอะนางแทงและนางใบ้ได้นานอยู่เหมือนกันนะ skill เนี้ย คือนางแทงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะใบ้ได้ พอใบ้แล้วเนี่ย พอ extreme ที่มาวิ่งมาแนวหน้าหรือจะมาทำอะไรเราเงี้ย นางก็จะใบ้แล้วนางก็จะโดน skill ของเพื่อนๆเราเนี่ยโถมตายเนาะ เพราะว่ามันเออมันเป็น skill ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละใน skill นี้เนาะ พอแทงเนี่ยปุ๊บปุ๊บถ้าดึง skill ไวเนี่ยมันก็จะใบ้แล้วก็ทำอย่างอื่นได้ต่อ เราจะทุบหัวช่วยเพื่อนก็ได้มันจะตบก็ได้เนาะ เพราะมัน เพราะว่าพระพามันเล่นได้หลากหลายนะ แต่ข้อเสียก็คือ skill มันไม่ลด delay เหมือนพับเด็ก อาจจะซับไม่ได้จ๋าเหมือนพระเด็กเนาะ แต่ก็ซับได้บูได้ ข้อดีคือนางสนุกตรงที่ว่านางบูได้นะคะ ใช่ คือแบบเนี่ยแทงปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย นางบูเนี่ย นางค่อนข้างที่จะมัน แล้วพระเนี่ยพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า คนที่เล่นพระพาวเนี่ย จะไม่ค่อยซับเพื่อน แทงมันมันกว่า เพราะแทงแล้วมันสนุกจริงๆ คือเนี่ยอย่างเงี้ย พอโดนแทงปุ๊บ พวก extreme พวกอะไรพวกเนี้ย คือเขาค่อนข้างที่จะเกลียดเนาะ เออ เขาค่อนข้างที่จะเกลียดเวลาเขาจะวิ่งมาแล้วเจอพระแทง หรือไม่ว่าจะเป็นใครที่แบบว่าเป็นตัวเปิด แล้วเวลาเจอพระแทงสวนเนี่ย ก็คือนางจะค่อนข้างที่จะกลัว เพราะว่าพระพาวเนี่ยมันเป็นตัว key ก็เป็น key สำคัญ key หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าพอนางแทงปุ๊บเนี่ยนางก็จะใบ้ พอนางใบ้มันทำอะไรด้วยความทำอะไรไม่ได้เนาะ แล้วพระไม่อยู่เฉยอยู่แล้วก็ต้องทุบหัวต่อก็ห้ามปั๊มอย่างเงี้ย คือนางก็ต้องตายเนาะ ถือถือว่าเข้ามาเสียฟรีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นพระช่ำๆเนาะ นางก็ ก็ไม่มีอะไรมาก พระพาวมันจะค่อนข้างที่จะบู๊หลากหลาย แต่ก็อย่างที่พูดเบื้องต้นก็คือ คนพอเล่นแทงเนี่ย มักจะเสียคน ไม่ไม่ซับตี้ <laughs> เพราะว่ามันแทงแล้วมันมัน เวลามันใบ้มันทำอะไรไม่ได้อะ แล้วมันไว ก็ การเล่นพื้นฐานเนาะ คือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนมาด้วยความที่ว่ามันมันมันเป็นพระพาวเนาะ เราต้อง เข้าใจตัวเองอยู่แล้วว่าแบบ มันบางอะ่ะ คือมันโดนแค่สอง skill หรือสอง skill หรือเจอตัวแรงๆมาปุ๊บเนี่ยมันนอนแน่นอนอยู่แล้วอะ่ะ แต่ถ้าเราไวอะ่ะ เราแทงสวนได้เราก็เราก็เราก็มีสิทธิ์รอด เพราะว่าพอเราแทงสวนปุ๊บเนี่ย มันก็จะใบ้แล้วก็เอาตัวรอดได้ถูกไหม เวลาใครเข้ามาใกล้ประชิดเนี่ย มันเอาตัวรอดได้แน่นอนอยู่แล้ว มันไม่เหมือนพาเด็ก พาเด็กคือกว่ามันจะออก skill ช็อตได้ อะไรประมาณนี้ มันก็ช้ากว่า skill แทง อย่าง skill แทงมันแทงปุ๊บแล้วมันออกเลย เนาะ คลิปนี้ก็จะพูด ยาวนิดนึงเนาะ เพราะว่า พระพาวนางบางจริง มันก็ครบเครื่องเหมือนกันนะ พูดถึงถ้าคนชอบเล่นพาวอ่ะ ก็ครบเครื่องในระดับหนึ่ง เพราะถ้าคนช่ำๆเนี่ย คนเล่นเก่งๆอ่ะ เขาจะเล่นพระพาวกัน เพราะว่า เล่นง่าย ตัวบาง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แทงเปิดเพื่อนปุ๊บ แทงเปิดเพื่อนปุ๊บ ลบบัฟแค่เนี้ย วิ่งอยู่แค่เนี้ย รอโป่ง หรือบางทีเนี่ย เราจะเข้าไปทุบใช่ไหม แล้วก็แทงเปิดก่อน แล้วก็ทุบได้ เพราะมันใบ้ในระยะหนึ่งเนาะ เราก็เอาตัวรอดได้เนาะ ก็ คงไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าพื้นฐานการเล่นพระเนี่ย เราวิ่งเป็นกันอยู่แล้วอะไรกันอยู่แล้วเนาะ ก็ขอให้สนุกกับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นพาดิกพาพาวเนาะ ก็ขอให้สนุกเนาะ ก็สำหรับวันนี้มันก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบ อ่า ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย